จากจุดจราจรแยกคณะสังคมศาสตร์นะครับ โดยการนำของท่านอาจารย์พระดร.พระปลัดวรวัฒน์วรวัฒโนนะครับเลขานุการภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์นะครับ เราขออนุญาตใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์ไว้ในเบื้องต้นนะครับ ว่าเสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้ เป็นการประชาสัมพันธ์บอกให้พ่อแม่พี่น้อง หลวงพี่ไปดูลำโพงตัวริมสุดนู้นหน่อยว่าดังไหมที่เราตั้งไว้ตัวริมสุด ที่ตั้งเก้าอี้ไม่รู้ได้ต่อไว้หรือเปล่า อาจารย์ยุทธนาลำโพงตัวนั้นดังอยู่ใช่ไหมครับ ตัวริมสุด ดังนะครับ ดังมาก ดังนิดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ทุกรูปให้ทุกท่านนะครับ แล้วก็แสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัณฑิต มหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตรวมไปถึงแขก VIP แขกผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้รับการประกาศเกียรติคุณให้เป็นดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับ รวมไปถึงเข็มเกียรติคุณที่ประกอบคุณงามความดีในร่มเงาบวรของพระพุทธศาสนานะครับ ขออนุญาตแสดงความยินดีณเวลานี้ดังไหมเอ่ย ดังแล้วนะครับ